บทสาธยายธรรม เรื่อง สรสูตร เมื่อที่สุดแห่งกระแสธารคือพระนิพพาน ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เทวตาสังยุต สัตติวรรค เจริญพรสาธุชนผู้แสวงหาที่สุดแห่งกระแสธารแห่งสังสารวัฏทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นปริศนาธรรมอันลึกซึ้งอย่างยิ่ง ระหว่างพระบรมศาสดากับเทวดา มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางอันยาวนานในสังสารวัฏว่า อยู่ที่ไหนและมีลักษณะเป็นอย่างไร พระสูตรนี้มีชื่อว่า สรสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า สรสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าสระ แปลว่า กระแสธาร หรือการไหลไป เมื่อรวมกันแล้ว สรสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องกระแสธาร หัวใจของพระสูตรนี้คือการตอบคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสรรพสัตว์ ด้วยคำตอบที่ลึกซึ้งและเป็นที่สุด พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า พระนิพพานคือสภาวะเดียวที่เป็นคำตอบของทุกคำถาม เป็นที่ที่กระแสธารแห่งสังสารวัฏสิ้นสุดลง เป็นที่ที่วังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดหยุดหมุน และเป็นที่ที่นามและรูปอันเป็นองค์ประกอบของชีวิตดับไปโดยสิ้นเชิง โดยทรงอธิบายสภาวะนั้นด้วยภาษาเชิงปฏิเสธว่า เป็นที่ที่มหาภูตรูปทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม ตั้งอยู่ไม่ได้ เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีอันหนึ่งอันสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร แล้วได้ทูลกล่าวคาถาอันเป็นปริศนาธรรมขึ้นว่า กระแสธารทั้งหลายย่อมหยุดไหลณที่ไหน วัฏฏะย่อมไม่หมุนไปณที่ไหน นามและรูปย่อมดับไปโดยไม่เหลือณที่ไหน คาถาของเทวดาตนนี้เป็นการตั้งคำถามถึงที่สุดของทุกอย่างครบวงจร คำว่าสราหรือกระแสธารนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า หมายถึงกระแสธารแห่งสังสารวัฏที่พัดพาสรรพสัตว์ให้ไหลเวียนไปในภพภูมิต่างๆอย่างไม่สิ้นสุด คำว่าวัตตัง หรือวัตตะ หมายถึง วังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิด อันประกอบด้วยกิเลส กรรม และวิบากที่หมุนเวียนเป็นวงจรไม่จบสิ้น และคำว่านามและรูป หมายถึง องค์ประกอบของชีวิต คือขันธ์ห้า ที่เป็นบ่อเกิดของความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบเพื่อไขปริศนาธรรมนั้นว่า ณที่ใดธาตุน้ำ ดิน ไฟ และลมตั้งอยู่ไม่ได้ จากที่นั้นกระแสธารทั้งหลายย่อมหยุดไหล ณที่นั้นวัฏฏะย่อมไม่หมุนไป ณที่นั้นนามและรูปย่อมดับไปโดยไม่เหลือ พระดำรัสของพระองค์นั้นการชี้ไปยังสภาวะแห่งพระนิพพาน คำว่า ยัตถาอาโปจะปัทวี เตโชวายโยนะคาทัตติ หรือณที่ใดธาตุทั้งสี่ตั้งอยู่ไม่ได้ นั้นเป็นการอธิบายสภาวะของพระนิพพานด้วยภาษาเชิงปฏิเสธ เพราะพระนิพพานเป็นสภาวะที่อยู่เหนือการปรุงแต่งและบัญญัติทั้งปวง จึงไม่อาจอธิบายด้วยภาษาทางโลกได้โดยตรง การอธิบายว่าไม่ใช่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ผู้ฟังพอจะเข้าใจได้ว่าเป็นสภาวะที่อยู่เหนือโลกโดยสิ้นเชิง และเมื่อทรงชี้ไปยังพระนิพพานแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงยืนยันว่า สภาวะนั้นเองคือคำตอบของคำถามทั้งสามข้อของเทวดา คือเป็นทั้งที่สิ้นสุดแห่งกระแสธาร เป็นที่หยุดหมุนของวัฏฏะ และเป็นที่ดับสนิทแห่งนามและรูป การเดินทางในสังสารวัฏนี้อาจเปรียบได้กับการเดินทางของนักเดินทางผู้หลงอยู่ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต เขาต้องเดินวนเวียนไปเรื่อยๆ ซึ่งเปรียบเหมือนวัฏฏะ พบเจอกับภาพลวงตาต่างๆ ซึ่งเปรียบเหมือนนามรูป และถูกกระแสลมพายุพัดพาไป ซึ่งเปรียบเหมือนสังสารสอ โดยไม่มีวันไปถึงจุดหมาย พระนิพพานนั้นไม่ใช่โอเอซิสอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในทะเลทราย แต่คือการเดินทางออกจากทะเลทรายนั้นโดยสิ้นเชิง ไปสู่ดินแดนที่ไม่มีผืนทราย ไม่มีภาพลวงตา และไม่มีกระแสลมพายุอีกต่อไป ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การมอบเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมให้แก่เราอย่างชัดเจน ขอให้เราจงอย่าได้หลงทาง หรือพึงพอใจอยู่เพียงความสุขเล็กๆน้อยๆที่พบเจอระหว่างการเดินทางในสังสารวัฏนี้ แต่จงตั้งเป้าหมายของเราไว้ที่การออกจากทะเลทราย คือการบรรลุพระนิพพานให้จงได้ ขอให้เราจงมีความเพียรในการปฏิบัติมรรคมีองค์แปด อันเป็นหนทางเดียวที่จะนำเราออกจากทะเลทรายนี้ และไปสู่ดินแดนแห่งความสงบเย็น อันเป็นอมตะได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้